ครับมื้อนี้จีผักกระเดาครับกินกับลาบเป็ด
ตังค์ก็ได้
แซ่บ
มันก็มีอยู่ตังค์ก็มันสมัครมันตามมันก็อยากสมัคร
ก็ต้องสุกหลายพี่น้องเอาแค่หอมพอ
สมัครเลย5 บาท
กูเปิดให้เยอะ ของกูนี่ย่างแรงเลยเนี่ย เนี่ย
กรอบๆจักหน่อย หอมหุยๆเลยพี่น้องหอมหุยๆเลย หอมหุยๆเลย
พอแชร์ไปก็ไม่โคตรเรียนดูเถอะ
เอากูให้ได้จับมึงกับแชร์มาก่อนที่กูจับไฟ
แชร์ไปเป็นชั่วโมงแล้วนี่
นี่
ขอโทษครับผมก็ให้ได้จับไฟครับ
โอ้พี่น้องแซ่บ
เอานี่มาเราเนี่ยเอาเขาให้ได้รหัสนั่นนะ
จ้างกับของเต้นมั้ง เตี้ยงในผับในบาร์แล้วเนี่ยเขาไปจ้างกับของเขาไปเต้นในเฮียแตกเฮียแตน
บักเอ็มคือบ่มาหาเขาว่าไหม
มันไปหาเอียดหรอวะ
ไม่เห็นอยู่บ้านได้ตั้งแต่ผมโดนตะไคร้แล้ว
ไปหาเอียด
มันพริกอยู่ไหนก็มีได้ลุง พริกพริก
หลับไปแทบเลย
ตัวนั่นก็ได้
ตีมือหยิบตกน้อยหนึ่งอยู่ด้วย
วันนี้ยังก็วันไอ้ตั้ม
เปิดร้านลาบเป็ดขายได้แล้ว
เตะบนถีบลงเขาบน
เปิดใส่ล่ะ เปิดใส่ล่ะ ไอ้เลี้ยงเพชรไม่ยากเด้ไอ้ตอนไหนนั่นมันยากอ่ะลกคนมันได้แต่ละมือ ฉันอยากอ้ำมันก็บ่ได้ยากเด้คันมีเลียด
เอ๊ะเจ๊น้ำแข็ง
เรียกงอตัวใส่
เอาหวานขวดเบียร์เจ้ล่ะ
เอาบีมาใส่วะที่
แก้วแก้วแก้ว
กูได้มาขมบีงัว เอาบีมันไว้ทางดีอะไร
เออกูก็ไม่ได้กินหัวท่าบีน้ำถั่ว
เจ้าไปอยู่ประเทศได้ไหม
ไม่ได้กินเนี่ย กูอยู่นี่
หยาบคือพระเวทอ่ะ
หยาบ
เป็ดเขาอ่ะ
มันเก่าแล้วมัน
แต่ดึงคนกันยังเอายุติถึง
มันจึงเฮ็ดพอพันเนาะ
แล้วก็ขายเดี๋ยวนั้น
มันไปจ่อเขาเพิ่น
ผมไป
เพิ่นเลยใจให้
ผมไปบ่ได้ตัวดีมาเด้ ผมใส่ตัวอ่อนมาเด้ผมไป
บ่มีสองตัวมันเนี่ย
ที่แรกน่ะผมว่าจะไปสร้างเพิ่นไว้3ตัว
เป็ดขายดีขนาดเลยเนาะ
เพิ่นว่ามันเบิดแต่กูจีน
แก้วหาย
ฮะ มันเบิดแต่กูจีน
ลืมไป
เนี่ยได้เป็นมีอยู่นี่น้อง
ลักเป็ดนี่ยังอยู่
เออ
บ่อร่อย
งูกินมัน
จะมาสิเอาได้
เอาได้
ไว้ในน้ำ
เอาได้
ยิงปัก
เอาได้แล้วคันเพิ่นบ่พอ
เพิ่นอยู่เด้
มึงไปยิงยามเว้นเบิ่งตัว
ยิงยามแลง
3 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงก็บ่ได้เลยดอกว่า
ยิงยามเว้นยามคืน
ล่ะย่ามนี่มันอยู่ตลอดเวลาอยู่
นั่นนี่มียังอยู่
ถามซื้อแล้วก็ขายอยู่ขายแต่ว่าไปยิงเองอะ ไปยิงเอาเองแล้วว่ะ
แซ่บบ่ลุง
ห่วย
ครับ
ยิ่งเองเขาก็ซ้อนสามรถน่ะเนาะ
ถ้าสามเลยเนาะเสียงในสองเนาะ
เสียงไว้สอง
เอาเขาบ่ปะ
เนี่ยข้าวเหนียวก็เจ้า
เขาบ่ทันได้ดีด
ข้าวเหนียวก็มี
กินโหลด
กินก้อนโหลดข้าวเหนียว
ขาวบ่ มันอ่อนบ่มันเป็นแข็งๆบ่
ผมเบิ่งให้
แข็งบ่
แข็ง
มาได้ใส่
เขาอยู่บ้านเนาะ
มันเกิด
มันขาวอยู่เด้มันนั่นคือแข็ง
เวลามันหยันมันวันน่ะมันเยื่อยออกนะเนี่ย
แล้วมันเย็นแล้วมันจิบใหญ่เลย
เยื่อย
มันต้องเปลี่ยนพันธุ์เนาะถ้าเขามันผสมหลาย
มาได้ใส่
ผมน่ะมันเหมือนเยื่อยเหมือนข้าวเจ้าเลยอ่ะ
พี่ไปซื้อสหกรณ์อยู่
นี่ นี่นั่นเราเนี่ย
คือกัน
บ่เปลี่ยนดอกลูกพี่บ่เปลี่ยน
แข็งคือกันน่ะ
บ่เปลี่ยน
ไปซื้อสหกรณ์ปีนี้สักสองปุ๋ย
เมื่อหันเขาซื้อปุ๋ยสองสอบ เขาได้เขาไอ้นั่นมาเขาพันเขามา เขาหอมมะลิเด้เจ้าไม่คนเหนียว
บ่อยาก
ไม่อยาก
ไอ้บ่าวไม่ได้พูดไปได้ไปน้องวันนี้ไอ้บ่าวหิวเข่าวอยู่